สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องพวกเรา
ค่ะ
PERSES ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา
ได้ค่ะ
PERSES ครับวันนี้มาสองคนครับ
เออ เอออันนี้เราตื่นเลยยัง
ครับผม ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ทำไมเราถึงได้มางานเช้า
เพราะว่าเราว่างกันสองคน
แล้วคนอื่นล่ะ
<laughs> คนอื่นติดงาน
ไม่มองว่าแบบไม่มองว่าเราเป็นคนตื่นเช้าหรอ
ไม่ใช่
อันนี้เรามาทำงานนะ
ครับมา
<laughs> ใช่เรามาทำงานเรา
รู้ยังว่าเรามาทำงาน
ทำงานครับ ใช่ครับรู้ครับ
เรามาทำงานแต่ก็งงๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม
อย่าถามเยอะ <laughs> สมองไม่ค่อยประมวลผลครับตอนนี้
ทำงานทำงานทำงาน
ใช่ครับทำงาน
ทำงานรู้ยังว่างานจบแล้วด้วย
คนอื่นก็ทำงาน
รู้ครับรู้ครับ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อ่า
ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ซ้อมกันยาวๆ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์นี้วันที่สิบเอ็ดเราจะมีงานก็ชาป๊อปครับก็
ใช่
อืม
ถือว่าอาทิตย์สุดท้ายก่อนงานวันงานก็แบบดูเดือดใช้ได้เลยครับใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าเหมือนปีนี้เรามีเวลาซ้อมน้อยด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจากจบสงกรานต์มาแล้วก็มีนู่นมีนี่แล้วก็แบบเหมือนกว่าจะได้เริ่มซ้อมจริงๆมันก็แบบเริ่มแบบเหลือเวลาน้อยแล้วก็เลยต้องแบ่บเออฮึบกันนิดนึงครับผม
ใช
มันเป็นเพราะว่าปีที่ผ่านมานี้คุณฮอตหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่แบบว่างานเราเยอะไงเราแบบทำงานกันทุกวันนี่อันนี้ขิงไม่ได้บอก
เออ อ่ะ แต่วันก่อนคุณยังเป็นพี่เนนักนักขายอยู่เลยนะ
ก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
แฟนๆแซวอยู่สัมภาษณ์ที่แล้วอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนเราก็อยากทำงานครับผมเราแบบว่าเออ
อ่า
อืม
เอางานมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผม
ครับ
ใช่เราอยากทำงาน
เราอยากทำงาน
ครับ
จริงครับ
อ่ะเรียกได้ว่าแบบว่าหลายคนก็พูดว่าเดือนนี้ตอนแรกว่าประกาศตารางงานมีน้อยแต่พอสุดท้ายมันไม่น้อยอย่างที่คิด
<laughs> อ๋อมันค่อยๆมาเรื่อยๆ
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับใช่ครับ <laughs> ก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับมันก็ค่อยค่อยๆมาเรื่อยๆใช่
เออ บางทีเหมือนงานเขายังไม่ confirm ไงว่าแบบ confirm แบบช่วงหลังๆอะไรอย่าง
ใช่ครับ
เออ
นี้หรือก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา
เออ
ถือเป็นเรื่องดีครับผม
อ่าแล้วยังจะขายเพิ่มได้อีกป่ะคะคุณเอ
เอาปาล์มขายไปปาล์ม
อ่า
ขายเพิ่มได้อีกครับเพราะว่าหาตังค์จ่ายค่าเทอมอยู่ครับตอนนี้ครับ
ขายบ้าง
อ่า
จะขึ้นปีสองแล้วครับตอนนี้
อ่าพี่คุณจะเป็นพี่ปาล์มแล้วนะคุณรู้ยัง
ครับ ใช
เฮ้ย
่
เขาจะกลายเป็นพี่ปาล์มแล้วนะ
ต้องรับน้องปะเนี่ย
รับน้อง
เฮ้ย
สายโหดบอกเลย
ใส่หัว
เขาจะเป็น head ด้วยเขาบอกจะเป็น head วากไหนแนะนำตัวแบบ head วากสิคะ
ใครใครให้เขาไปวางอะ
เราต้องมาแบบนิ่มๆก่อนแบบให้
เราต้องแนะนำตัวก่อนว่าเราเป็นพี่ปาล์มปีสอง
สวัสดีครับพี่ปีสองนะครับน้อง
เราไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเดี๋ยวน้องไม่กลัว
ๆไม่เราแบบทำให้น้องเชื่อใจก่อนไงตอนแรกๆแล้วหลังๆเดี๋ยวค่อยโหด
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เออเนี่ยอันนี้คือแนะนำตัวแบบแล้ว
อันนี้นะตัวแล้วครับ
นี่คือโหดที่สุดแล้ว
โหดแล้วครับ
โหดในชีวิตอันไหนไหนเราไหนลองหน่อยสิ
แต่ อะอะไรนะเป็นพี่วากเหรอเอ้ยเราเราเป็นคนไม่วากเราเป็นแบบว่าสายแบบปล่อยให้น้องมีอิสระไงเราแบบเอ้ยอยากทำอะไรทำเลยเออชิ
รุ่นพี่มาก่อนเป็นพี่วะ
ก็คือ
วชิว
<laughs> ชิลเหมือนพี่
ชิวเลยเออชิวทำเลยทำทำทำได้หมดเลย
ทำไปก่อน
นี่คุณมีอะไรแนะนำไหมเขาจะเป็นพี่ปีสองแล้วนะเขาตื่นเต้นกับการเป็นปีพี่ปีสองมากเลยนะ
เป็นพี่พี่สองเหรอ โหยากหมายถึงแบบว่าอาจจะยากหน่อยจัดเวลาดีๆเออ
ครับ
ใช่จัดเวลาดีๆแล้วก็ ไม่รู้อะ
ได้อะไรไหมเนี่ย
เออตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> เออก็ได้อยู่ ก
จะมีคนมาเรียก็พี่ปาล์มพี่ปาล์มอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าปกติตั้งแต่แบบผมทำงานตั้งแต่แรกๆครับก็แบบ
อืม
จะมีแต่คนเรียกว่าน้องปาล์มน้องปาล์มแต่พอแบบขึ้นมาโตขึ้นมาเรื่อยๆพอแบบเข้าเลขสองครับก็แบบ <laughs> มีคนเรียกว่า <laughs> อ๋อขอโทษครับ <laughs> ครับก็แบบมีคนเรียกว่าพี่แบบพี่ปาล์มแบบในวงการก็มีแบบคนเรียกว่าพี่ปาล์มพี่ปาล์มอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ ขนาดเพื่อนร่วมชั้นคุณยังเรียกคุณว่าน้องปาล์มเลยนะใช่ไหม
ก็แปลกดีครับ ใช่แต่คือผมโตกว่าแบบส่วนใหญ่ผมโตกว่าแบบทุกคนหมดเลยครับในชั้นอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเขาถึงเรียกเอาว่าน้อง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
inner เหรอ inner อาจจะ inner
อาจจะ เนอะหรอ
อาจจะ inner
อาจจะเป็นไม่ได้ผมอาจจะหน้าเด็กครับตอนนี้
พี่เนบอกเลยนะในขอในที่ไหนลองรีวิวแบบน้องปาล์ม
<laughs>
อะไรนะรีวิวน้องปา
ให้หน่อยสิอยู่กันมาตั้งนานแล้วตั้งหลายปีไหนรีวิวหน่อยสิน้องปาล์มเป็นยังไง
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละเขาก็แบบว่าเป็น ไม่ค่อยไม่ค่อยเถียงอะไรเท่าไหร่แต่ว่าข้างในก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาไม่เถียงเขาก็ยิ้มอย่างเดียวอืมอย่างนี้แหละ
เออ อืม
เห็นเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อื
ใช่
มถูกต้อง
อืม
ตกลงเขาเป็นอย่างนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะไหนคุณรีวิวพี่เนหน่อยสิอยู่กับพี่เนมาตั้งหลายปีอ่ะ
รีวิวพี่เน่ครับ เออก็เป็นก็เป็นพี่เน่อย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ก็
ใครใครจับสองคนนี้มาออกงานด้วยกันเนี่ย
เออคุณรู้ไหมว่าทุกคนแบบประวัติศาสตร์มากเลยแล้วเขาถามว่าเนปาล์มออกงานด้วยกันอ่ะใครจะพูด
ไม่มีอะไรจะพูดเลย <laughs> เออผมก็งงเหมือนกันอ่ะ
ผมคิดว่าก็พูดเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็
เอ
เออวันนี้พยายามพูดอยู่
ใช่พูดเยอะ
อ
วันนี้เออพยายามไปเรื่อยอยู่
อยู่ เพราะวันอื่นที่แบบไปกันห้าคนจะพูดไม่ค่อยทันส่วนใหญ่จะ
เออ
เออ
ไม่ทันพี่กิต
เออ
เอาวันนี้เรามีโอกาสแล้วนะเราต้องแบบไหนพูดออกมาให้เต็มที่กับสิ่งที่เราอยากพูดหน่อยสิ
ตอนนี้
ปาล์มอยากพูดอะไรพูดเลย
พูดอะไรเหรอ
อยากพูดอะไรพูดเลย
ครับ
เอางี้ดีกว่าคุณรีวิว PERSES ในแบบของคุณซิ
<laughs> รีวิว PERSES
การเป็น PERSES มันเนี่ยคุณรีวิวมาหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างปีกว่าๆเนี่ย
การ PERSES สนุกดีครับเหมือนได้เจออะไรหลายอย่างมาเลยครับตั้งแต่เป็น PERSES มาหรือว่าตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์ด้วยแบบได้ทำอะไรหลายอย่างได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างด้วยครับแล้วก็
อืม อืม
เหมือนแบบ มันเป็นครอบครัวมากกว่าครับเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันแบบทุกวันเลยครับแบบ
อืม
ตลอดเวลาแบบทั้งปีเราได้หยุดแค่ช่วงแบบปีใหม่
อืม
สามสี่วันที่เหลือแบบทำงานหมดเลยแบบ อยู่กันแบบถ้าอยู่ได้ก็คงแบบอยู่ห้องเดียวกันไปไปด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณดูหน้าพี่เนยด้วยว่าเขาอยากอยู่กับคุณไหม
จริงครับ อยู่ด้วยกันได้อยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กันมาแล้วเดือนหนึ่งก็อยู่ได้
ใช่เราเคยอยู่ด้วยกัน
อืม
คุณคิดว่าทำไมปาล์มถึงอยากอยู่ด้วย
อาจจะแบบว่าเผื่อแบบหาห้องใกล้ๆจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลครับผม
คุณไม่คิดว่าเขาอยากให้เราเลี้ยงข้าวฟรีทุกวันเหรอ
อุ้ยเอ้ยหรือว่า
หรือว่า
<laughs> ในแววตามัน
เอ้ยหาคนเลี้ยงเหรอ
<laughs> อาจจะต้องพี่จัง พี่จังหลอกง่ายครับ
<laughs>
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เขาใจดีเขาใจดี
แต่ แต่งานนี้นะครับเราห้ามหลอก
นี่ถามว่าคนใจ
เขา take care เขา
ใครนะ
take care น้อง
นี่ไงเราเจอตัวแล้วเพื่อนดักเพื่อนดัก
<laughs> งานนี้ครับ
เราต้องตัดสายใคร
ๆเพื่อนร้ายเหรอ
ถ้าปาล์มโทรมาเราต้องทำยังไงพี่เน
ไม่
เพื่อนร้ายเหรอ
ถ้าเราเจอปาล์มโทรมาเราต้องทำยังไง
เราต้องตัดสาย เราต้องไปใส่ในฮูคอว่า ปาล์ม PERSES เป็นมิจฉาชีพ <laughs> แล้วเราก็ตัดสายเลย
อ๋อ ไม่เราไม่ได้เรียกว่าหลอกเราไม่ได้เรียกว่าหลอกเรียกว่าให้เขาเอ็นดูเรา
เออ
เราเขาเอ็นดูเราจะเขาจะเลี้ยงเข้าเราไง
ก็หลอกวะมันก็คือหลอกวะ
อ่ะไหนคุณรีวิว PERSES หน่อยสิปีกว่า
ปีกว่ากับการเป็น PERSES เหรอหรือว่าแบบ
ทั้งตัวทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อน
ทุกอย่างเหรอ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่สำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าแบบว่าได้เหมือนแบบ ได้มาเต้นได้มาร้องอะไรที่แบบว่าคือก่อนหน้านี้เราแบบไม่เคยทำเลยแล้วก็ได้มาลองแล้วแบบเออเราก็ทำได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มันพาเราไปสู่มิติใหม่ๆของตัวเองแล้วกันที่แบบว่าได้เห็นตัวเองในแบบมิติอื่นๆที่เราแบบไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเหมือนกัน
ๆอืม
อืมอืมถือว่าเป็นเรื่องดีได้มาเจอเพื่อนๆห้าคนได้เจอกับพี่ๆทีมงานที่แบบเขาตั้งใจทำงานกันสุดๆแล้วก็แบบคอย
อืม
support เราตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็แบบว่า
อืม
เออดีเป็นเป็นช่วงที่ดีครับผม
เป็นช่วงเวลาที่ดี
ครับ
ใช่
มีใครเราอยากพึ่งพิงไหม
อย่าพึ่งพิงเหรอ
เออ พึ่งพิงแบบปาล์มก็ได้แบบ
ไม่มี
<laughs> พึ่งพิงเหรอ
พึ่งตัวเองดีกว่า
พึ่งเออพึ่งตัวเองน่าจะได้สุด <laughs> เออพึ่งตัวเองเดี๋ยว
พึ่งตัวเองเหรอ
พึ่งตัวเองเดี๋ยว
ได้ได้
อ่ะอย่างพี่เนล่าสุดคุณไปออกงานแล้วคุณก็ได้เจอพี่ชายคุณด้วยแหละคุณก็บอกว่าเฟรมพระเจ้ามาก
อืม <laughs> ก็
เป็นไงคะไม่ได้เจอพี่ชายนาน
จริงๆ ไม่ได้เจอตั้งแต่ จำไม่ได้แล้วอะตั้งแต่ตอนไหนอะ
สัมสัมภาษณ์เฟกหรือเปล่า
เออจำไม่ได้แล้วตั้งแต่ตอนไหนอะ เพราะปีใหม่เหมือนก็แบบว่างไม่ตรงกันช่วงที่ผมหยุด
เออ
พี่นาก็เหมือนแบบไม่ได้หยุดเหมือนไปต่าง
เออ
อืม
ประเทศหรือไปถ่ายอะไรสักอย่างนี่แหละก็ไม่ได้หยุดแล้วก็แบบกลับบ้านก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยครับเออไม่แน่ใจจำไม่ได้เจอล่าสุดเมื่อไหร่เหมือนกันก็เป็นการเจอในรอบหลายๆเดือนเหมือนกัน
อืม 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 รู้ใช่ไหมว่าเดือนนี้ได้เจอกันสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่สิบสี่อีกรอบหนึ่ง
ดีใจไหมคะตื่นเต้นเต็มตัว
เห็นแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ว่าจะได้เจอกันกับมันในงานเพราะว่า ที่บ้านไม่เจอต้องมาเจอกันตามงานก็แบบรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
เจอเจอกันตามงานเออ
เออ
<laughs> ใช
อ่ะ
ครับ
่
อ่าล่าสุดคุณในค่ายคุณน้องน้องวิทย์เขากำลังจะปล่อยเพลงวันนี้
ครับ ครับ
เออ รุ่นพี่อย่างเรา
ยังไง ครับผม
เมื่อไหร่จะมีซิงเกิลใหม่
<laughs>
รออยู่รออยู่เหมือนกันเลยครับ
เออจริงๆแบบว่าตอนนี้ก็เราเตรียมตัวมาได้แบบสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
ประมาณนั้นแล้วครับแบบ
เออเออเออก็แบบ
เออ
เริ่มแบบเตรียมวางแผนแล้วว่าแบบแผนไว้ไว้บ้างแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ใช่มี plan แล้วแต่ว่า ต้องอุบไว้ก่อน
ใช่
อ่ะ
แต่ว่าไม่นานหรอกไม่นานมาก
ไม่นาน
ไม่
ขนาดนั้น
ใช่
ก็ประมาณนึงอะแต่ก็ไม่นานขนาดนั้นหรอก
นาน เออ อ่าดูแล้วคุณดู เอ็ม วี วิทยัง
ดูแล้วครับเรียบร้อย
แล้วครับผม
เป็นยังไงคะ spoil เบาๆนะไม่ใช่เฉลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแล้วจัดการนะ
เรียกได้ว่า
spoil
ตาแตก
ตาแตก
อะไร
ตา
โดน
เขาเตะเราตา
แตก
ต่อยเหรอ
แตก
<laughs> โดนต่อยเหรอ ก็ ดีครับแบบ ภาพรวมสำหรับผมผมเป็นคนที่แบบชอบดูเอ็มวี
อ่าไหนไหนสุดยอดนักรีวิวรีวิวหน่อยนะคะ
<laughs> สวัสดีครับปังนะครับเลย
อุ้ย สวัสดีครับปาล์มนะครับ <laughs> ก็สำหรับ เอ็ม วี ของ วิส นะครับเพลง Mirror Mirror นะครับเท่าที่ผมดูนะครับก็สำหรับเด็กเรียนการแสดงมาครับก็รู้สึกว่า
อุ้ยเอาเลยเหรอ
ภาพ เอ็ม วี เนี่ยออกมาดีมากแล้วน้องๆ acting ดีแล้วก็แบบมันจะมีท่อนเบรกแดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบน้องเต้นกันแบบสับๆอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า
อืม
ซี จี หรือว่าอะไรแบบทุกอย่างมันแบบส่งภาพน้องมากๆครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพลง
อืม
อืม
Mirror Mirror นะครับ
พี่เนล่ะคะ
ครับผมเอ่อผมว่า
พี่เนสุดยอดนักขาย
<laughs>
ขาย เอ็ม วี ให้น้องเลยสิ
ครับผมมันมี Mirror Mirror ของน้องๆวิสนะครับผมว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าตาแตกทั้งแบบทั้ง visual ทั้งแบบ transition scene แต่ละ scene หรือว่าแบบการ dance break ของน้องๆ คือแบบว่าสุดยอดมากอิ่มดูแล้วแบบดูจบแล้วอิ่มแน่นอน
อืม ใช่
รอติดตามกันนะครับผมพรุ่งนี้
อ่า อ่าให้ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับ PERSES
อืม
ว่าวันนี้เนปาล์มไม่เงียบเหมือนที่คิดนะจ๊ะบอกเขาไป
<laughs> ครับผมก็สำหรับ PERSES วันนี้เรามากันสองคนก็ ก็ได้อยู่นะ
ครับ
ปาล์มกับ
ก็เป็น
ปาล์มกับเนเนกับปาล์ม
เออ
เป็นทีม introvert ครับ แต่ก็ถ้ามีอะไรที่แบบไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ขอให้มองมองข้ามไปก่อน
ออก ใช่ครับ ออกงานสองคนครั้งแรกครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ พวกเรา PERSES ครับ พวกเรามีห้าคนนะครับ
รู้สึกเหมือนแบบปังเจมเหมือนกันนะ
ฝากด้วยครับ
<laughs> ขำกิ้งลิงกับหมาเราต้องทำภารกิจอะไรเงี้ย
<laughs> จริง
เออ
แบบทุลักทุเลเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็แบบเออเราก็แบบพยายามทำ
ภารกิจอันนี้คือภารกิจสุดท้ายแล้วเอา
เออทำธุรทำภารกิจกันอยู่
เออครับ
เออก็
เออ
เอ่ออะไรฝากกอชาแล้วกันเรากำลังเตรียมตัวกันแบบว่าอย่างเต็มที่ก็อยากแบบว่า อยากให้ทุกคนมาสนุกกันกับคนที่แบบซื้อบัตรแล้วเราเตรียมโชว์ที่แบบว่าทุกคนน่าจะต้องแบบ
ครับ
อืม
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 อืมครับอืม
ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออไปดูนะเนปาล์ม